สวัสดีครับ ชมข่าวในพระราชสำนักวันเสาร์ที่ 20 กันยายน พุทธศักราช 2568 พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวและสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินี เสด็จพระราชดำเนินไปในการพระราชพิธีทรงบำเพ็ญพระราชกุศล อภิลักขิตสมัย วันคล้ายวันพระบรมราชสมภพ พระบาทสมเด็จพระปรเมนทรมหาอานันทมหิดล พระอัฐมรามาธิบดินทร์ครบ 100 ปี พุทธศักราช 2568 วันนี้เวลา 17:25 นาทีพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวและสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินี เสด็จพระราชดำเนินไปยังพระที่นั่งอมรินทรวินิจฉัยในพระบรมมหาราชวัง ในการพระราชพิธีทรงบำเพ็ญพระราชกุศลอภิลักขิตสมัย วันคล้ายวันพระบรมราชสมภพ พระบาทสมเด็จพระปรเมนทรมหาอานันทมหิดล พระอัฐมรามาธิบดินทร์ครบ 100 ปี พุทธศักราช 2568 โอกาสนี้พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวทรงจุดธูปเทียนเครื่องนมัสการพานทองสองชั้น บูชาพระพุทธรูปประจำพระชนมวาร คู่พระบรมอัฐิ พระบาทสมเด็จพระปรเมนทรมหาอานันทมหิดล พระอัฐมรามาธิบดินทร์ซึ่งประดิษฐานในพระที่นั่งบุษบกมาลา ทรงกราบ ทรงจุดธูปเทียนเครื่องราชสักการะทองลงยาราชาวดี และทรงจุดธูปเทียนเครื่องทองน้อย กราบถวายบังคมพระบรมอัฐิ พระบาทสมเด็จพระปรเมนทรมหาอานันทมหิดล พระอัฐมรามาธิบดินทร์ซึ่งประดิษฐานที่พระแท่นพระนพปฎลมหาเศวตฉัตร สมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีทรงจุดธูปเทียนเครื่องราชสักการะทองลงยารองและทรงจุดธูปเทียนเครื่องทองน้อยทรงกราบ จากนั้นพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวทรงประเคนพัดรองที่ระลึกพระราชพิธีทรงบำเพ็ญพระราชกุศลอภิลักขิตสมัยวันคล้ายวันพระบรมราชสมภพพระบาทสมเด็จพระปรเมนทรมหาอานันทมหิดลพระอัฐมรามาธิบดินทร์ครบ100 ปีแด่สมเด็จพระอริยวงศาคตญาณสมเด็จพระสังฆราชสกลมหาสังฆปรินายกและสมเด็จพระราชาคณะแล้วทรงยืนประเคนพัดรองที่ระลึกแด่พระราชาคณะเจ้าคณะรองและพระราชาคณะจนครบ 22 รูปเมื่อพระสงฆ์เจริญพระพุทธมนต์จบพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวทรงจุดเทียนดูหนังสือเทศพระราชทานแก่เจ้าพนักงานพระราชพิธีเชิญไปปักที่จงกลธรรมาสน์ทรงจุดธูปเทียนเครื่องทรงธรรมพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมให้สมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีทรงจุดธูปเทียนเครื่องทองน้อยที่หน้าพระแท่นพระนพปฎลมหาเศวตฉัตรสำหรับพระบรมอัฐิทรงธรรมทรงศีลพระพรหมวชิรมุนีเจ้าอาวาสวัดสุทัศน์เทพวรารามถวายศีลและถวายพระธรรมเทศนาเรื่องอัตตสัมมาปณิธิกถาจบแล้วพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวทรงประเคนจตุปัจจัยไทยธรรมบูชากันเทศทรงทอดพระไตรเที่ยวแรก11ไตรพระสงฆ์ที่เจริญพระพุทธมนต์และถวายพระธรรมเทศนาสดับปกรณ์พระบรมอัฐิทรงหลั่งทักษิโณทกพระสงฆ์ถวายอนุโมทนาถวายอดิเรกถวายพระพรลาและทรงทอดพระไตรอีก11ไตรพระสงฆ์สดับปกรณ์แล้วทรงกราบพระพุทธรูปประจำพระชนมวารคู่พระบรมอัฐิพระบาทสมเด็จพระปรเมนทรมหาอานันทมหิดลพระอัฐมรามาธิบดินทร์ที่หน้าพระที่นั่งบุษบกมาลาทรงกราบถวายบังคมพระบรมอัฐิพระบาทสมเด็จพระปรเมนทรมหาอานันทมหิดลพระอัฐมรามาธิบดินทร์ที่หน้าพระแท่นพระนพปฎลมหาเศวตฉัตร พระบาทสมเด็จพระปรเมนทรมหาอานันทมหิดลพระอัฐมรามาธิบดินทร์พระมหากษัตริย์รัชกาลที่ 8 แห่งพระบรมราชวงศ์จักรีเป็นพระราชโอรสในสมเด็จพระมหิตลาธิเบศรอดุลยเดชวิกรมพระบรมราชชนกกับสมเด็จพระศรีนครินทราบรมราชชนนีพระนามเดิมว่าพระวรวงศ์เธอพระองค์เจ้าอานันทมหิดลเสด็จพระราชสมภพเมื่อวันอาทิตย์ที่ 20 กันยายน 2468 ณ เมืองไฮเดลเบิร์กประเทศเยอรมนีซึ่งตรงกับวันคล้ายวันพระบรมราชสมภพพระบาทสมเด็จพระจุลจอมเกล้าเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่ 5 จึงทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมพระราชทานพระนามว่าอานันทมหิดลมีความหมายว่าผู้เป็นที่รักของแผ่นดินมีพระเชษฐภคินีคือสมเด็จพระเจ้าพี่นางเธอเจ้าฟ้ากัลยาณิวัฒนากรมหลวงนราธิวาสราชนครินทร์และมีสมเด็จพระอนุชาธิราชคือพระบาทสมเด็จพระบรมชนกาธิเบศรมหาภูมิพลอดุลยเดชมหาราชบรมนาถบพิตรรัชกาลที่ 9 พระบาทสมเด็จพระปรเมนทรมหาอานันทมหิดลพระอัฐมรามาธิบดินทร์เสด็จขึ้นทรงราชย์เป็นพระมหากษัตริย์ลำดับที่ 8 ในพระบรมราชวงศ์จักรีเมื่อวันที่ 2 มีนาคม 2478 ทรงปฏิบัติพระราชกรณียกิจเพื่อประเทศชาติหลายประการ และมีพระราชศรัทธาเลื่อมใสในพระบวรพุทธศาสนา อาทิ เสด็จพระราชดำเนินไปทอดพระเนตรวัดสำคัญในกรุงเทพมหานครและจังหวัดใกล้เคียง ทรงอุปถัมภ์ส่งเสริมศาสนาอื่นด้วย ทรงให้ความสำคัญของการศึกษา ทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมให้สร้างโรงเรียนอยุธยาวิทยาลัย จังหวัดพระนครศรีอยุธยา ด้วยพระราชทรัพย์ส่วนพระองค์ และการเสด็จพระราชดำเนินไปทรงเยี่ยมราษฎรชาวจีนที่เยาวราช ได้สร้างความสัมพันธ์ที่ดีระหว่างชาวไทยและชาวจีนที่มีความขัดแย้งกัน พระบาทสมเด็จพระปรเมนทรมหาอานันทมหิดล พระอัฐมรามาธิบดินทร์เสด็จสวรรคตเมื่อวันที่ 9 มิถุนายน 2489 ขณะมีพระชนมพรรษา 21 พรรษา ทรงครองราชย์เป็นระยะเวลา 12 ปี ทั้งนี้พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมให้กำหนดการพระราชพิธีทรงบำเพ็ญพระราชกุศลอภิลักขิตสมัย วันคล้ายวันพระบรมราชสมภพ พระบาทสมเด็จพระปรเมนทรมหาอานันทมหิดล พระอัฐมรามาธิบดินทร์ครบ 100 ปี พุทธศักราช 2568 ในวันที่ 20 กันยายน 2568 ด้วยทรงพระราชอนุสรณ์คำนึงถึงพระมหากรุณาธิคุณของพระบาทสมเด็จพระปรเมนทรมหาอานันทมหิดล พระอัฐมรามาธิบดินทร์ สมเด็จพระปิตุลาธิราช ที่ทรงปฏิบัติพระราชกรณียกิจนานับประการ เพื่อนำความร่มเย็นเป็นสุขมาสู่อาณาประชาราษฎร์และนำความเจริญรุ่งเรืองมาสู่บ้านเมืองสืบเนื่องจวบมาจนถึงปัจจุบัน